สวัสดีครับมาตามกันต่อนะครับในแนวทางของเด่นบน ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ซึ่งเป็นงวดที่สองของปีนะครับ จุดประสงค์ของการนำเสนอก็เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลาก เอ็น สาม ไม่สนับสนุนเว็บพนันอื่นใดที่ผิดกฎหมาย ในการนำเสนอของผมมีได้ทั้งถูกทั้งผิด ดังนั้นในการเข้ามารับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก่อนที่จะนำไปพิจารณาตัดสินใจ ประกอบการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทาง เด่นคู่คี่สิบหน่วยบนนะครับซึ่งแนวทางนี้ผมได้นำเสนอไปใน งวดที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า ในสองสูตรที่ผมนำมาเสนอให้นะครับสามารถที่จะมาจับชนกันเป็นคู่ชุด เด่นสองตัวบนได้นะครับ แต่พอเอามานำเสนองวดแรกก็ปรากฏว่า จับชนกันก็ ไม่เข้านะครับ คือชนกันได้ คู่คี่คี่คู่แต่ผลรางวัลออกคู่คู่นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับงวดนี้ผมก็ยังจะใช้ในแนวทางนี้ดูก็หวังว่ามันจะไม่ผิดซ้ำนะครับโดยเฉพาะสูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมา ได้เลขคี่นะครับก็ปรากฏว่า เลขคี่ไม่มานะครับผลรางวัลสองตัวบนออกศูนย์หกกลายเป็นเลขคู่กับเลขคู่ ซึ่งสูตรนี้ก็เดินยาวๆมาสิบกว่างวด นะครับ ก็สามารถจะเป็นเลขคี่หรือเลขคู่ที่อยู่ในท้ายสองตัวบนได้นะครับ แต่ปรากฏว่าเอามานำเสนอให้เป็นงวดแรกของปีนะครับก็ปรากฏว่าผิด ดังนั้นก็หวังว่าในแนวทางของสูตรนี้จะไม่ผิดซ้ำ นะครับ เพราะปกติแล้วถ้าหากสูตรนะครับส่วนมากมันจะไม่ผิดซ้ำติดต่อกันสองงวดติดนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับก็เดินยาวๆมายังไม่มีผิด ซึ่งในงวดที่ผ่านมาได้เลขคู่นะครับคือได้สิบสี่ สี่เนี่ยเป็นเลขคู่ นะครับสองตัวบนออกศูนย์หกก็ เข้าเลขคู่อยู่หนึ่งตัว นะครับ ปรากฏว่ามาสองตัวเลยมาทั้งศูนย์ทั้งหก ในงวดใหม่นี้ก็จะใช้ทั้งสองสูตรนี้นะครับชนกันอีก นะครับ ก็หวังว่าในแนวทางของสูตรแรกนี้จะไม่ผิดซ้ำและสูตรที่สองนี้ ก็จะเดินต่อเนื่องไปอีกนะครับ ในสูตรแรกนี้จะใช้หลักร้อยบวกกับหลักสิบนะครับสูตรนี้เดินยาวๆมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง งวดมาผิดเอางวดที่ยี่สิบสาม นะครับ แต่สำหรับสูตรนี้ก็เดินยาวๆมายังไม่มีผิดนะครับก็ยี่สิบกว่างวด ดังนั้นก็หวังว่าใน งวดนี้นะครับในแนวทางของสูตรแรกหลักร้อยบวกกับหลักสิบ นะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดศูนย์หกหลักร้อยคือเจ็ด หลักสิบคือศูนย์ เอาเจ็ดบวกกับศูนย์ได้เจ็ด ดังนั้นในท้ายสองตัวบนนะครับ จะต้องมีเลข คู่อยู่หนึ่งตัวเพราะว่าเลขเจ็ดเออเลขคี่อยู่หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเลขเจ็ดเป็นเลขคี่ ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ในห้าตัวนี้จะต้องมีติดอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวในท้ายสองตัวบน นะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมามันได้เจ็ด สิบเจ็ดก็คือคี่แต่ปรากฏว่าผิด ก็หวังว่าในงวดนี้จะไม่ผิดซ้ำยังไงแล้ว ในเลขท้ายสองตัวบนจะต้องมีเลขคี่อยู่อย่างน้อยหนึ่งตัว นะครับ เมื่อมาดูสูตรนี้นะครับซึ่งสูตรที่เราจะเอามาประกบกันชนกัน ในสูตรนี้ก็เดินยาวๆมายี่สิบกว่างวด ใช้หลักหน่วย สามตัวครั้งที่สี่ นะครับบวกด้วยหลักสิบล่าง นะครับ หลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่คือห้า บวกด้วยหลักสิบล่างคือหนึ่ง เอาห้าบวกกับหนึ่งได้หก หกเป็นเลขคู่นะครับดังนั้น ในท้ายสองตัวบนจะต้องมีเลขคู่อยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เลขคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดซึ่งในงวดที่ผ่านมาได้สี่ นะครับก็เป็นเลขคู่นะครับแต่ปรากฏว่า มาถึงสองตัว ส่วนในสูตรนี้ได้เลขคี่ปรากฏว่าไม่มา แต่ในงวดนี้ก็จะได้ในแนวทางเดิมคือสูตรนี้จะได้เลขคี่คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ก็จะมาประกบกับแนวทางของเลขคู่สูตรนี้คือศูนย์ สอง สี่ หก แปด ผมหวังว่าในงวดนี้ทั้งสองสูตรนี้จะไปด้วยกันได้ นะครับจะไม่มีข้อผิดพลาดโดยเฉพาะสูตรนี้จะไม่ผิดซ้ำแต่สูตรนี้ก็จะเดินต่อเนื่องอีก ยังไงแล้วในงวดนี้จะต้องเป็นเลขคี่ผสมกับเลขคู่แต่จะอยู่ในหลักไหนนะครับ ในแนวทางนี้ท่านจะต้องเล่นกลับตัวด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้วางหลักว่าหลักสิบจะต้องเป็นเลขคี่หรือเป็นเลขคู่นะครับอย่างน้อยในชุดสองตัวแล้วจะต้องมีเลขคี่อยู่หนึ่งตัวและมีเลขคู่อยู่หนึ่งตัวเอามาจับคู่กัน จะมาเป็นชุดสองตัวบนโดยไม่ปักหลักนะครับ ผมก็จะเอาแนวทางทั้งสองนี้นะครับมาจับชุดสองตัวให้นะครับ อันดับแรกนะตรงนี้ก็คือเลขคี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าจากสูตรแรก และตรงนี้ก็คือเลขคู่ศูนย์ สอง สี่ หก แปดจากสูตรที่สองซึ่งเดินยาวๆมายี่สิบกว่างวดยังไม่มีผิด นะครับ ก็จะมาจับคู่กันเป็นชุดสองตัวให้นะครับ โดยจะได้ในชุดทั้งหมดที่วางไว้ให้ตรงนี้นะครับ ณตรงนี้ในแนวทางของเลขคี่ผมให้เลขห้าเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ส่วนส่วนที่จะเป็นเด่นสุดก็จะมีมีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีเก้า ส่วนเลขคู่นะครับก็ จะมาครบทั้งห้าตัวนี้มีความเด่นพอๆกัน นะครับ ก็จะจับออกมาอันดับแรกเอาหนึ่งมาจับกับศูนย์ สอง สี่ หก แปด ก็จะได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เอาสามมาจับกับศูนย์ สอง สี่ หก แปด จะได้สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด อันดับที่สามคือเอาเจ็ดมาจับกับศูนย์ สอง สี่ หก แปดก็จะได้เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด นะครับ อันดับที่สี่ก็คือ เอาเก้ามาจับกับศูนย์ สอง สี่ หก แปดก็จะได้ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด นะครับ และอันดับสุดท้ายก็คือห้านะครับซึ่งผมให้น้ำหนัก ในห้าตัวนี้น้อยสุดนะครับว่าที่จะมีโอกาสที่จะมานะครับแต่ก็ ยังไงแล้วนะครับ ถ้าหากพอใจที่จะเล่นนะครับก็เล่นได้นะครับเพราะยังไงแล้ว มันก็อยู่ระหว่างเลขคี่ผสมกับเลขคู่ตรงนี้นะครับก็จะมีห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ในจำนวนนี้ผมก็จะลดทอนลงนะครับ โดยจะคัดชุดเด่นจากเด่นสิบหน่วยนะครับ จากสูตรเด่นสิบหน่วยนะครับที่ว่า สอง สาม สี่จะต้องมาตัวที่สิบหน่วย นะครับ ซึ่งในสูตรนี้นะครับมันก็เดินต่อเนื่องมานะครับเด่นอยู่ที่สิบหน่วย นะครับ ซึ่งผมนำเสนอให้ชมไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่จับชุดสองตัวให้นะครับ ก็จะได้สอง สาม สี่เพราะว่าสูตรนี้นะครับ จะเข้าอยู่ที่สิบหน่วยมานะครับติดติดกัน ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ได้ศูนย์ก็เข้าอยู่ที่หลักสิบ นะครับ ดังนั้นในสอง สาม สี่ในสามตัวนี้ ผมก็จะเอามาคัด จากชุดเด่น ที่อยู่ณตรงนี้ เฉพาะตัวที่ติดเลขสอง เลขสามเลขสี่ผมก็จะดึงออกมาให้นะครับ ก็จะได้ในชุดที่ติดเลขสองเลขสามเลขสี่ซึ่งเป็นเลขเด่นที่จะต้องมีที่สิบหน่วยนะครับ สอง นะครับ สาม สี่ เด่นที่สิบหน่วย ในชุดหนึ่งศูนย์นี่ไม่มีสอง สาม สี่ก็ตัดออกไปก็จะมีหนึ่ง สองกับหนึ่ง สี่ นะครับ หนึ่ง หกกับหนึ่ง แปดไม่มีสอง สาม สี่ก็ตัดออกไปนะครับ ก็จะมีสาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปดนะครับเพราะว่าหน้าตรงนี้มีทั้งสองทั้งสาม นะครับ ก็จะได้สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด ในแถวนี้นะครับเจ็ดศูนย์ไม่มีสอง สาม สี่จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะครับ ก็จะได้ชุดเจ็ดสองกับเจ็ดสี่ เจ็ดหกนี่ก็ตัดออกไปเพราะไม่มีสอง สาม สี่ เจ็ดแปดไม่มีสอง สาม สี่ก็ตัดออกไปนะครับ เก้าศูนย์ไม่มีสอง สาม สี่ก็ตัดออกไปนะครับก็จะมีเก้าสองกับเก้าสี่ นะครับเก้าสองกับเก้าสี่ เก้าหกกับเก้าแปดไม่มีสอง สาม สี่ก็ตัดออกไป นะครับ ห้าศูนย์นะครับไม่มีสอง สาม สี่มีห้าสองกับห้าสี่ ยกออกมา ห้าหกกับห้าแปดไม่มีสอง สาม สี่ก็ตัดออกไป นะครับ ดังนั้นในชุด สองตัวบนนะครับถ้าหากเอาแนวทางของสูตรเด่นสูตรนี้ นะครับ สอง สาม สี่จะต้องติดมาอยู่หนึ่งตัวที่สิบหน่วย นะครับ เพราะหวังว่ามันจะต้องเดินต่อนะครับหลังจากมันเดินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เดินมา สิบสอง งวด งวดนี้จะเป็นงวดที่ สิบสาม ใน สิบ หน่วยควรจะมีเลขสอง เลขสาม เลขสี่ ผสมอยู่นะครับ จากในชุดทั้งหมดจากเอาเลขคี่ผสมกับเลขคู่จับออกมาเป็นชุดทั้งหมดนะอยู่ณตรงนี้นะครับมี ยี่สิบห้า จุด คัดด้วยเด่น สอง สาม สี่ ที่ต้องมีติดอยู่ที่ สิบ หน่วย ก็จะเหลือแค่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ห้า สอง ห้า สี่ ทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ในแนวทางของเด่น คู่คี่หรือคี่คู่ ยังไงแล้วนะครับจะเล่นชุดไหนถ้าต้องกลับตัว ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้วาง ตายว่าจะต้อง อยู่หลักสิบหรือหลักหน่วย นะครับ แต่ทั้งนี้ในชุดที่เหลือณตรงนี้จะมาตามแนวทางของ คู่คี่ นะครับและอยู่ในแนวทางของ สอง สาม สี่ และณตรงนี้จะอยู่ในแนวทางของแต้มเด่นสองตัวบนด้วยนะครับ เพราะว่างวดนี้ในแนวทางแต้มเด่นของสองตัวบน นะครับ ดับอยู่ที่สองแต้มกับสี่แต้ม ดังนั้นในชุดณตรงนี้จะไม่มีสองแต้มกับสี่แต้ม และทั้งหมดนี้ก็ไม่มีอยู่ในสองแต้มกับสี่แต้มถ้าว่าเอาเลขคี่จับกับเลขคู่แล้วมันจะไม่ตกอยู่ในสองแต้มกับสี่แต้ม นะครับ ดังนั้นในงวดนี้นะครับชุดหน้าตรงนี้ก็ถือว่าจะสมบูรณ์มาก มีทั้งอยู่ในตัวเด่นสอง สาม สี่ที่จะต้องมีติดอยู่ในสิบหน่วย และอยู่ในแต้มเด่นผลรวมสองตัวบน นะครับก็คือ ดับอยู่ที่สองแต้มกับสี่แต้ม ชุดหน้าตรงนี้ไม่มีชุดไหนอยู่ที่สองแต้มกับสี่แต้มคือซึ่งเป็นแต้มดับของงวดนี้ในแนวทางที่ผมนำเสนอไป นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูสำหรับแนวทางของเด่นคู่คี่ซึ่งผมก็หวังว่าในแนวทางของสูตรนี้ นะครับโดยเฉพาะสูตรแรกนี้มันไม่น่าจะผิดซ้ำนะครับ ไงแล้วงวดนี้จะต้องเป็นเลขคี่ผสมกับเลขคู่นะครับ แต่ที่แน่ๆเลขคู่เนี่ยเป็นสูตรที่เดินมายาวๆยังไม่มีพลาดนะครับ ก็หวังว่าในงวดนี้จะจะไม่พลาดจะต้องมีเลขคู่คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนี้ผสมอยู่ นะครับ แต่ถ้าหากท่านไม่มั่นใจในแนวทางนี้นะครับยังไงแล้วท่านก็ลอง พิจารณาจับเอานะครับ หรือท่านจะเล่นคี่คี่หรือคู่คู่ก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่าแนวทางของสูตรนี้ นะครับถ้าหากท่านคิดว่างวดนี้เลขเด่นของท่านเป็นคี่คี่ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีเลขคี่เด่นอยู่ในสูตรนี้ นะครับยังไงต้องมีเลขคี่ ถ้าหากท่านคิดว่าท่านจะเล่นเป็นเลขคู่ผสมกับเลขคู่ นะครับ ก็เล่นได้เพราะว่าในสูตรนี้มีเลขคู่อยู่ยังไงแล้วมันจะต้องมีเลขคู่นะครับในสูตรนี้ และในสูตรนี้จะต้องมีเลขคี่ ดังนั้นมันควรจะเป็นเลขคี่กับเลขคู่มาจับกันเป็นชุดสองตัวที่อยู่ในตรงนี้ทั้งหมด นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ดังนั้นในชุดสองตัวที่อยู่ณตรงนี้คือชุดที่น่าจะมีโอกาสที่จะมา ในท้ายสองตัวบนณตรงนี้มากที่สุด นะครับ ในชุดเด่นนะครับผมให้น้ำหนักอยู่ที่ เลขเจ็ด ชุดที่เป็นเลขเจ็ดน่าจะมีโอกาสที่จะมานะครับ ถ้าหากเราเอาแนวทางของสูตรล็อกมาจับ นะครับ ซึ่งสูตรล็อกงวดนี้นะครับจะเป็นเลข เลขแปดเลขเก้าเลขสามเลขสี่เลขห้าคือได้อยู่ล็อกเก้า ในแนวทางของสูตรล็อกนี้มันจะเด่นอยู่ที่สิบหน่วย นะครับ ดังนั้นชุดณตรงนี้ที่ติดเลขสามกับเลขสี่ ซึ่งอยู่ตรงกับสูตรล็อกที่อยู่ณตรงนี้ นะครับ ในชุดที่ติดเลขสามกับเลขสี่ก็จะถือว่าเด่น นะครับ อย่างชุดหนึ่ง สี่นี้จะถือว่าเด่น นะครับ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ นะครับ มีเลขห้าด้วยนะครับ ก็จะมีห้า สอง กับห้า สี่ ดังนั้นในชุดในกลุ่มนี้ กลุ่มที่เด่นตามสอง สาม สี่ที่ดึงออกมาจากในตรงนี้ ถ้าหากเอาสูตรล็อกมาจับ ซึ่งสูตรล็อกในงวดที่ผ่านมา มาทั้งหกทั้งศูนย์นะครับเข้าอยู่ในล็อกหกงวดนี้จะอยู่ในล็อกเก้า ดังนั้นในชุดที่มีติดเลขสามเลขสี่เลขห้าที่อยู่ณตรงนี้จะเป็นชุดที่ น่าจะมีลุ้นส่วนสามชุดนี้คือหนึ่ง สองกับเจ็ด สอง อีกชุดหนึ่งก็มีเลขเก้านะครับเลขเก้า ดังนั้นก็จะเหลืออยู่แค่สองชุด นะครับ เลขเก้าก็มีหน้าตรงนี้ นะครับ มีเก้ามีสามมีห้านะครับ มีสี่นะครับมีสี่มีสาม นะครับมีเก้ามีห้าดังนั้นชุดที่น่าจับออกมาจากหน้าตรงนี้ที่ ไม่อยู่ในสูตรล็อกจะมีอยู่แค่ หนึ่งกับสอง เจ็ดกับสองนะครับหนึ่ง สองกับเจ็ด สอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าในสูตรล็อกงวดนี้ มันไม่เข้าอยู่ที่สิบหน่วย เพราะว่ามันเด่นร้อยสิบหน่วยด้วยแต่จะเน้นที่สิบหน่วย เพราะว่าประวัติมันจะต้องเดินอยู่ที่ สิบหน่วยนะครับ ถ้าหากว่าในงวดนี้ถ้าหากว่า ในห้าตัวนี้ไม่มาที่สิบหน่วย หนึ่ง สองกับเจ็ด สองก็มีโอกาสที่จะมาถ้าหากพอใจที่จะเล่นก็เล่นได้ ทุกชุดนี้ต้องกลับตัวด้วยเพราะว่าได้ไม่วางไม่ได้วางให้ตายหลักนะครับว่าจะต้องเป็นหลักสิบหลักหน่วย แต่ถ้าหากจะเล่นตรงก็เอาไปเทียบกับแนวทางของเด่นหลักสิบหลักหน่วยที่ผมวางไว้ให้แต่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับเอาไปกระทบกับตรงนั้นซึ่งเป็นแนวทางของสองตัวตรง นะครับแต่ผมจะไม่ย้อนไปตรงจุดนั้นให้นะครับเพียงแต่จะนำเสนอแค่จุดนี้นะครับ เอาไว้ตอนสรุปผมจะเอาแนวทางตรงนี้ไปชนกับแนวทางของชุดสองตัวตรงที่ผมนำเสนอไปให้ก่อนหน้านี้ เพื่อเราจะได้ในแนวทางของชุดสองตัวตรง ว่าในชุดไหนที่อยู่ในตรงนี้ นะครับไปตรงกับแนวทางของสองตัวตรงนะครับ แต่ ในคลิปนี้จะไม่ย้อนกลับไปตรงจุดนั้นนะครับ ไงแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาแคปดูนะครับ งวดนี้ก็หวังว่าในแนวทางของ เลขคี่คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านี้ จะต้องมา อยู่หนึ่งตัว นะครับเลขคู่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดหน้าตรงนี้ควรจะมาหนึ่งตัว นะครับ โดยจับกันจะได้ชุดเด่นทั้งหมดที่อยู่หน้าตรงนี้ นะครับ แต่จะเอาเด่นตามสูตรคือสอง สาม สี่ซึ่งเดินต่อเนื่องมายังไม่มีผิดเนี่ย มาจับนะครับก็ หวังว่าในแนวทางของสูตรสอง สาม สี่ นะครับซึ่งจะต้องมาที่สิบหน่วย ไม่น่าจะพลาดนะครับ ก็ดึงออกมาก็ได้เป็นชุดที่ได้นะตรงนี้ เมื่อเอาสูตรล็อก มาจับอีกนะครับซึ่งจะต้องมีแปดมีเก้ามีสามมีสี่มีห้า ในชุดนะตรงนี้ก็จะได้ในชุดที่อยู่ในสูตรล็อก นะครับณตรงนี้ นะครับส่วนที่ไม่ได้อยู่ในสูตรล็อก ก็คือสองชุดนี้ นะครับ ก็ลองแคปเอาตรงนี้ไปพิจารณาดู หรือท่านพอใจที่จะเล่นในชุดที่ผมไม่ได้ดึงออกมาถ้าหากท่านคิดว่าสอง สาม สี่จะไม่มาในท้าย สองตัวบนในงวดนี้ท่านก็มาพิจารณาในชุดที่ผมไม่ได้ดึงออกมาที่อยู่ณตรงนี้ ถ้าหากว่าแนวทางของคู่คี่ในงวดนี้ไม่มีผิด ชุดสองตัวบนมันจะอยู่ในภาพรวมนี้ทั้งหมด นะครับ แต่เมื่อเอาแนวทางของสูตรเด่นสิบหน่วยที่จะมาต้องมาที่สิบหน่วยคือสามเลขนี้มันจะเหลือแค่ณตรงนี้ ถ้าหากณตรงนี้ไม่ได้ตรงใจกับท่าน ชุดของท่านมาตรงกับที่อยู่ณตรงนี้ก็ถือว่าเล่นได้ เพราะว่าชุดทั้งหมดนี้อยู่ในแต้มเด่นทุกตัว ไม่มีตัวไหนอยู่ในแต้มดับ นะครับ อยู่ในแต้มเด่นผลรวมสองตัวบนนะครับ ก็ให้แคปเอาตรงนี้ไปพิจารณานะครับ ก็คิดว่าแนวทางนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับต้องจะเดินต่ออีกนะครับ โดยจากสองสูตรนี้นะครับโดยเฉพาะสูตรนี้จะไม่พลาดซ้ำ เลขคี่จะต้องมีมาอยู่หนึ่งตัว และสูตรนี้จะต้องเดินต่อเลขคู่จะต้องมีมาหนึ่งตัวเอามาจับกัน นะครับจะได้ในชุดภาพรวมทั้งหมด นะครับ เมื่อเราต้องการคัดเด่นให้เหลือน้อยชุดลงก็เอาสอง สาม สี่ซึ่งเด่นอยู่ที่สิบหน่วย มาจับออกมาเหลือแค่นี้นะครับ เหลืออยู่แค่ สองแถวนี้ นะครับ แต่ถ้าหากท่านจะพิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะครับก็พิจารณาจากชุดทั้งหมดนี้ นะครับถ้าหากคิดว่าสอง สาม สี่ไม่มา ท่านก็มาพิจารณาชุดอื่นที่ไม่มีเลขสองเลขสามกับเลขสี่ติดนะครับ อย่างหนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งหกหนึ่งแปด นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าหกเก้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหกห้าแปดซึ่ง ก็อาจจะมาได้เพราะว่ามันก็อยู่ในแต้มเด่นผลรวม สองตัวบนด้วยนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสองตัวบน จากแนวทางของคู่คี่นะครับ ก็ให้แคปเอาไปพิจารณา นะครับ คงรบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับซึ่งผมจะนำแนวทางของเด่นบน นะครับมาเสริมให้อีกนะครับ แล้วก็จะสรุปปิดท้ายให้นะครับทั้งแนวทางของชุดสองตัวบนและชุดสามตัวบนนะครับ รบกวนเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ